เพื่อนสนิททอยทอยเปิดแชทชนวนเหตุที่ทำให้สติหลุด กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้สำหรับกรณีที่นักแสดงซีรีส์วายอย่างทอยทอยธนภัทรอายุ 21 ปีแทงแฟนสาวของตัวเองจนเสียชีวิตคาบ้านพัก ซึ่งเบื้องต้นพบบาดแผลที่ร่างกายกว่า 20 จุด ล่าสุดครูตั้มนามสมมติ อดีตครูประจำชั้นที่ทอยทอยเคารพ ก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการทุบโต๊ะข่าว ทางช่องอมรินทร์ทีวี ซึ่งเล่าว่าตนเคยเป็นครูประจำชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ของทอยทอย และเด็กคนนี้เป็นคนน่ารัก เป็นคนนิสัยดีและตั้งใจเรียนมากสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังทราบข่าวยอมรับว่าตกใจ คิดไม่ถึงว่าทอยทอยจะก่อเหตุรุนแรงถึงขั้นนี้ เพราะถ้าจากบุคลิกที่ตัวเองรู้จัก เจ้าตัวไม่ได้มีการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นครูหรือเพื่อนนักเรียน หลังทราบข่าวก็ตกใจไปด้วยกัน แต่ในเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้ ยังมีการเปิดเผยว่าหลังเกิดเรื่อง ตนได้มีการพูดคุยกับเพื่อนสนิทของทอยทอย ซึ่งเพื่อนสนิทคนนั้นมีการโชว์แชทให้ดูว่าทอยทอยเล่าให้ฟังว่าทางด้านฝ่ายหญิง มีการข่มขู่ลักษณะจะเอาให้ถึงตาย รวมถึงคนในครอบครัวด้วย ซึ่งจากตรงนี้ก็เป็นเพียงข้อมูลจากคนใกล้ชิดของทอยทอยเท่านั้น ในส่วนของคดีความก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานต่างๆต่อไป เชื่อว่าอีกไม่นานคงได้ข้อสรุปสำหรับเหตุการณ์นี้ นั่นเองล่ะค่ะ